พี่ขโมยทองไปใช่ไหมนักสืบเหรอครับมาบ้านนี้ด่วนเลยนะครับผมโดนขโมยทองอ่ะ พี่ตั้น พี่ขโมยทองไปใช่ไหม ทองผมอ่ะวางไว้บนโต๊ะอ่ะแล้วพี่เข้าบ้านไปอ่ะพี่แอบหยิบทองผมออกมาใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนโดอย่ามาว่าพี่เติ้ลอย่างนี้นะเว้ยถึงพี่เติ้ลเขาจะติดผู้หญิงออกไปข้างนอกทุกคืนอ่ะเขาก็ไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะเว้ย
จะไม่ใช่พี่เติ้ลได้ไงก็พี่เติ้ลอ่ะเข้าออกบ้านผมได้อยู่คนเดียวอ่ะโหถ้าพี่บริสุทธิ์ใจจริงนะแน่จริงให้ผมค้นบ้านพี่ดิเอาป่ะ
เอาดิ
เออพี่พูดเองนะ
อะไรของมันวะพี่
ไปอะไรของมันตอนไหน
ไหนวะ
เฮ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
นี่พี่ถึงขนาดต้องกินมาม่าเลยเหรอ
ก็ใช่เลยสิช่วงนี้พี่เติ้ลเขาไม่มีตังค์เขาต้องเอาตังค์ไปรักษาโรคเบาหวานของเขา ถึงได้กินมาม่าอยู่งี้ไง
เบาหวานเหรอ เฮ้ยยังไงผมก็ไม่เชื่อหรอกแน่จริงพี่กล้าพิสูจน์ปะล่ะ
สูตรอะไร
เอามาเนี่ย ฮัลโหลครับนักสืบเหรอครับมาบ้านนี้ด่วนเลยนะครับผมโดนขโมยทองอ่ะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าใครเป็นคนขโมย นักสืบมาแล้ว <laughs> โดนแน่พี่เติ้ล
คนร้ายมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือ แกเนี่ย
เป็นพี่เติ้ลจริงๆด้วยเอาทองผมคืนมาเลยนะ
พี่ผมไม่ใช่คนร้ายนะ
คนร้ายเหรอแกกล้าพิสูจน์ไหม
เฮ้ยไม่เอาไปอ่ะ
กันออกมาข้างนอกเว้ย
เออ
สวยกัน
ไปเจอข้างนอกเลย
ไปพี่ไปพิสูจน์กัน
มาเลย
อะไรวะ
แล้วแกเป็นใครเนี่ยที่มาตัดสินชาวบ้านเขาเนี่ย
<laughs> อย่างนี้คือ
ยอดนักสืบโคหน่วย นี่ฉันจะมาพิสูจน์ด้วยว่าใครเป็นคนร้าย ด้วยสิ่งนี้ นี่ฉันก็จะโรยของกลางเว้ยเพื่อหารอยนิ้วมือแต่ตอนเนี้ยของกลางไม่มีเว้ย
จะไม่มีได้ไงผมไม่ได้เอาไป
ลอยผู้ต้องหาไปก่อนเว้ยต้องพิสูจน์ เราต้องหาลายนิ้วมือเว้ย
มีไหมมีไหมมีลายไหม
ทำไมไม่มีลายนิ้วมือเลยวะ
ก็ผมบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เอาไป
แป้งมีกลิ่นวะ
โอ้ มันไม่มีลายนิ้วมือเลยวะ
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เขาเอาไปอ่ะ
พี่แน่ไม่ได้เอาไปอ่ะ
เฮ้ยขั้นตอนต่อไป สีชนิดพิเศษ ไว้หารอยนิ้วมือไว้ เพื่อความชัดเจน
เฮ้ย
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
เฮ้ยเมื่อทาไปแล้วรอยนิ้วมือมันจะปรากฏลงมาเว้ย
เป็นไงนักสืบมีไหมนักสืบ
เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยวะ
เฮ้ยมันจะไม่มีได้ยังไงอ่ะก็เขาคนขโมยอ่ะ
เฮ้ย
ก็บอกว่าไม่ได้เอาไปไง
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก เฮ้ยรอแป๊บโทรศัพท์เข้า ฮัลโหลครับ ฮะ เจอทองผมแล้วครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมไปเอานะครับ พี่ตั้นเขาบอกเขาเจอทองผมแล้วผมไปเอาก่อนนะพี่
ขาดีถูกไขกระจ่างแล้วสินะไปก่อนแล้วนะ
เอาเฮ้ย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 มันยังไงเฮ้ยเฮ้ยออกจากไปกูเลยนะเฮ้ยมึงว่างกันหรือไงมึงมาทำอะไรกันอย่างนี้วะฮะเอากูมาเล่นอะไรเนี่ยมึงดูดิดูสภาพดิ มาเล่นช่องกูกูเล่นให้ไอ้เล่นเสร็จก็ไป มึงด้วยดูช่วงซีมาฟิล์มด้วย
พี่เติ้ลเนี่ยต้องลงแรงเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่โห ไม่เอาไม่เอาพอแล้วไปพี่
ฝากดูด้วยนะ
ฝากดูช่องซีมาฟิล์มด้วยนะครับ ใจเย็นพี่เข้าบ้านก่อนนะ